รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง
ข่าวดีมีให้ดู สนับสนุนโดย
Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
ข่าวดีมีให้ดู เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องรับรองพิเศษ สองศูนย์สี่ ชั้น สอง อาคารรัฐสภา ฝั่งวุฒิสภา ศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา ให้การรับรองนายอเล็กซ์ คูเพลส ประธานวุฒิสภาสมาพันธรัฐสวิสและคณะ ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในฐานะแขกของวุฒิสภา ระหว่างวันที่ สามถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกัน และยกระดับความร่วมมือของสมาคมการค้าเสรียุโรป European Free Trade Association หรือ อี เอฟ ที เอ โดยมีพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพร รองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่ง นายศุภชัยสมเจริญรองประธานวุฒิสภาคนที่สอง นางพิกุลแก้วไกรฤกษ์ ประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภา ในฐานะผู้ต้อนรับเกียรติยศ พลเอกสุรพงษ์สุวรรณอัตถ์ รองประธานคณะกรรมาธิการการต่างประเทศวุฒิสภา นางสาววิบูลลักษณ์ร่วมรัก ที่ปรึกษากลุ่มมิตรภาพสมาชิกรัฐสภาไทยสวิตเซอร์แลนด์ และนางสาวนภาพรใจสัจจะ เลขาธิการวุฒิสภา ร่วมให้การต้อนรับ ในการพบปะสนทนา ศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัย ประธานวุฒิสภา ได้กล่าวต้อนรับประธานวุฒิสภาสมาพันธรัฐสวิสและคณะ และแสดงความเชื่อมั่นว่าการเยือนในครั้งนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและสวิส โดยเฉพาะด้านนิติบัญญัติของทั้งสองประเทศใกล้ชิดยิ่งขึ้น พร้อมกล่าวขอบคุณสมาพันธรัฐสวิสที่เป็นมิตรประเทศที่ดีต่อไทยมาโดยตลอด โดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า รัฐบาลสวิสได้มอบเครื่องช่วยหายใจจำนวน หนึ่งร้อยสอง เครื่อง และชุดตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แบบเร็ว จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนชุด ให้กับรัฐบาลไทย เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยปีนี้ความสัมพันธ์ทางการทูตครบรอบ เก้าสิบ ปี แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศที่ดีตลอดมา ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ในการประชุมระหว่างประเทศ ทั้งการประชุมระดับทวิภาคีและพหุภาคี การมาเยือนในครั้งนี้ถือเป็นการเยือนระดับสูงครั้งแรกของรัฐสภาทั้งสองประเทศ ซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการยกระดับความสัมพันธ์ และสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติ นอกจากนี้ทั้งสองประเทศยังได้มีการจัดตั้งกลุ่มมิตรภาพระหว่างกัน เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร และดำเนินกิจกรรมต่างๆร่วมกัน เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ด้านนิติบัญญัติในความสัมพันธ์ด้านการค้าและการลงทุน มีความยินดีที่สมาพันธรัฐสวิสเป็นคู่ค้าอันดับสองของไทยในยุโรป และไทยยังเป็นคู่ค้าอันดับสองของสวิสในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และหวังว่าทั้งสองประเทศจะเพิ่มพูนการค้าและการลงทุนระหว่างกัน และยินดีที่จะให้ความร่วมมือกับไทยอย่างใกล้ชิด ในการสนับสนุนและส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างรัฐสภาของสองประเทศให้กระชับ และพัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกันมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้วุฒิสภาสวิสหวังว่าจะมีโอกาสต้อนรับคณะวุฒิสภาไทยที่ประเทศสวิสต่อไป เมื่อวันจันทร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ณ องค์การบริหารส่วนตำบลดอนทอง อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วุฒิสภาโดยคณะกรรมการดำเนินการจัดกิจกรรม อันเป็นสาธารณประโยชน์เพื่อสังคม และกิจกรรมนันทนาการของวุฒิสภา นำโดยนายพีรศักดิ์พอจิต สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานกรรมการ พร้อมด้วยคณะกรรมการ และคณะร่วมกับโครงการเนชั่นปันน้ำใจ ช่วยภัยน้ำท่วม เนชั่นทีวีเดินทางไปมอบถุงยางชีพจำนวน สองร้อย ชุด เพื่อให้ความช่วยเหลือ และบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัย ให้กับประชาชนในพื้นที่หมู่ที่สอง ตำบลดอนทอง อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีผู้แทนส่วนราชการในพื้นที่ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ จากนั้นนายพีรศักดิ์พอจิตสมาชิกวุฒิสภา ประธานกรรมการ ได้นำคณะ ลงเรือเพื่อนำชุดถุงยางชีพ ไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่น้ำท่วมสูง บริเวณหมู่ที่สอง ตำบลดอนทอง อำเภอเสนา พร้อมทั้งได้ร่วมแสดงความห่วงใยจากสมาชิกวุฒิสภา และให้กำลังใจกับประชาชน เพื่อให้ผ่านพ้นจากสถานการณ์อุทกภัยในครั้งนี้โดยเร็วค่ะ
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย บริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน เติบโตอย่างยั่งยืน เกื้อกูลสิ่งแวดล้อมและชุมชน ทำดีมีคนรู้ วันนี้เราไปร่วมงานบุญกฐินที่จังหวัดสระแก้วกันนะคะ กับการทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งปลูกสร้าง ศาลาบำเพ็ญกุศลภายในวัด ณ วัดป่าประชาสามัคคีธรรม หมู่ สี่ ตำบลโนนหมากเค็ง อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว โดยมีนายชาลีอินทโสภาผู้ใหญ่บ้าน เป็นตัวแทนชุมชนกล่าวต้อนรับโดยได้รับเกียรติจากท่านจักรพงษ์พันโชติ นายอำเภอวัฒนานคร เป็นประธานในงาน กล่าวแสดงความยินดี โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วิไลลักษณ์ สกุลภักดี ประธานกรรมการบริหารบริษัท Professional Waste เทคโนโลยี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร พนักงาน บริษัท Professional Waste เทคโนโลยี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดกฐินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่และมีท่านแสงประทีปเทียนทองร่วมเป็นแขกผู้ใหญ่ในงานทอดกฐินครั้งนี้ค่ะ โดยมีพระครูวินัยทรเผิน ฐานธรรมโม เจ้าอาวาสวัดป่าประชาสามัคคีธรรม เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จากนั้นพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เพื่อฉลององค์กฐิน ต่อจากนั้นเป็นพิธีนำผ้ากฐิน เวียนรอบโบสถ์ตามประเพณีที่ทำสืบทอดกันมาต่อด้วยคณะเจ้าภาพถวายองค์กฐินสามัคคี และจตุปัจจัยแก่ประธานฝ่ายสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์สิ่งปลูกสร้างภายในวัด สำหรับยอดเงินกฐินรวมทั้งสิ้นเป็นเงิน ห้าแสนหกหมื่นสามพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาท ซึ่งทางเจ้าภาพและคณะจัดงานยังขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมงานบุญใหญ่ในครั้งนี้ และขอให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญในชีวิตอีกด้วยค่ะ
ในปีนี้บริษัท Professional Web Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชน ได้เป็นเจ้าภาพถึงสามวัด วัดที่หนึ่งจัดเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม ได้แก่สำนักสงฆ์วัดบ้านหนองเทานะคะ วัดที่สองทอดกฐินเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ก็คือวัดห้วยโจดนะคะ ส่วนวัดนี้เป็นวัดที่สามนะคะ ก็คือวัดป่าสามัคคีธรรม ซึ่งเราทอดวันนี้วันที่เจ็ดนะคะ ในการที่บริษัทเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดกฐินเนี่ยถึงสามวัดเนี่ยเพราะบริษัทคำนึงถึงว่า อันที่หนึ่งเนี่ยชุมชนกับบริษัทเนี่ยจะได้มีโอกาสได้ร่วมงานกันแล้วก็อยู่ด้วยกัน อันที่สองเนี่ยทางบริษัทก็มีวัตถุประสงค์เพื่อบำรุงพุทธศาสนาและส่งเสริมให้มีวัฒนธรรมทางด้านพุทธศาสนานะคะ อันที่สามเนี่ยทางบริษัทก็ต้องการที่จะเอาเงินมาร่วมบุญในการใช้จ่ายของวัด ซึ่งทางวัดก็มีค่าใช้จ่ายนะคะ อย่างวัดนี้วัดป่าสามัคคีธรรม ก็ต้องการใช้เงินเพื่อสร้างศาลาเพื่อให้พุทธศาสนามาใช้ศาลาปฏิบัติธรรม ตอนนี้เราทำศาลาไปเกือบเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ได้กฐินงวดนี้ก็คงเรียบร้อยด้วยดีทุกประการนะคะ ก็เลยต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงานกฐินนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิไลลักษณ์สกุลภักดี นะครับ และคณะ บริษัท Professional Waste เทคโนโลยี หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชนนะครับ ที่ท่านได้ มา ร่วมเป็นประธานอุปถัมภ์ กฐินสามัคคีของทางวัดป่าประชาสามัคคีธรรมนะครับ และยังได้ดำเนินการจัดมาแบบนี้ทุกๆปีที่ผ่านมานะครับ ทางหมู่บ้านและผมเองถือว่าเป็นผู้นำชุมชนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทางบริษัท Professional Waste Technology หนึ่งเก้าเก้าเก้า จำกัดมหาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะท่านจะได้เล็งเห็นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง ทาง ทนุบำรุงศาสนา และก็ยังมีการ เล็งเห็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการศึกษานะครับ ก็จะมีการมอบทุนอะไรต่างๆให้กับทางเด็กนักเรียนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ ทางบริษัทโปรนำโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิไลลักษณ์สกุลภักดีนะครับ ขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ
สายตรวจสิ่งแวดล้อม องค์การกำจัดน้ำเสียสังกัดกระทรวงมหาดไทย โดยนายชีระวงศ์บูรณะ ผู้อำนวยการองค์การจัดการน้ำเสีย ร่วมลงนามบันทึกความร่วมมือ นายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมควบคุมมลพิษ สังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในการผนึกกำลังร่วม เพื่อยกระดับคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำ และเพิ่มประสิทธิภาพการจัดการน้ำเสียของประเทศไทยพร้อมบูรณาการการทำงานร่วมกันในเชิงรุก มุ่งเน้นการแก้ไขปัญหาการจัดการน้ำเสียในระดับพื้นที่ ซึ่งการลงนามในครั้งนี้เพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนได้ทันต่อสถานการณ์ รวมทั้งจะเป็นประโยชน์ต่อการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ฐานข้อมูลด้านการจัดการคุณภาพน้ำต่างๆ ซึ่งจะส่งผลให้การบริหารจัดการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำเกิดความรวดเร็วและเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการควบคุมป้องกันและแก้ไขปัญหามลพิษอย่างยั่งยืนต่อไป ทั้งนี้เจตนารมณ์เพื่อบูรณาการการเฝ้าระวัง และประเมินสถานการณ์คุณภาพน้ำของประเทศ ตลอดจนขับเคลื่อนการก่อสร้าง และการบริการจัดการระบบบำบัดน้ำเสียชุมชน ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ ภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการจัดการน้ำเสียชุมชน ระยะ ยี่สิบ ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพน้ำของแหล่งน้ำทั่วประเทศให้อยู่ในเกณฑ์ดี ส่งผลต่อการใช้ประโยชน์ของประชาชนไม่น้อยกว่า สิบ ล้านคน นอกจากนี้ยังมุ่งเน้นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และฐานข้อมูลที่เกี่ยวกับการดำเนินงานระบบบำบัดน้ำเสียชุมชน และการประเมินสถานการณ์คุณภาพน้ำ ซึ่งจะเป็นการผสานความร่วมมือในการบริหารจัดการแก้ไขปัญหามลพิษทางน้ำของประเทศไทยให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
หลังจากการลงนามในในวันนี้นะครับทางเรากับกรมควบคุมมลพิษก็ คงต้องมาดูข้อมูลนะฮะในการดำเนินการร่วมกันก็คงอาจจะแบ่ง ประเภทหรือกลุ่มของการดำเนินการออกเป็นสองกลุ่มนะฮะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีความจำเป็นที่ต้องมีการบำบัดน้ำเสียด้วยการก่อสร้างระบบบำบัดน้ำเสียนะฮะกลุ่มแรกกลุ่มที่สองอาจจะเป็นกลุ่มที่ ต้องเฝ้าระวังและเป็นการติดตามให้ความรู้นะฮะคือกลุ่มที่ยังไม่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำเสียนะฮะอาจจะแบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่หลังจากนั้นก็จะมีการลงรายละเอียดในการดำเนินงานในการแลกเปลี่ยนข้อมูลในการให้บุคลากร ต่างๆที่มีความรู้ความสามารถนะครับ จัดทำขั้นตอนในการทำงานสำหรับทั้งสองกลุ่มนะฮะเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์นะครับในการบริหารจัดการน้ำเสียให้ ให้แก้ไขปัญหาน้ำเสียในแต่ละประเภทในแต่ละกลุ่มได้ครับผมพอผมย้ายมาอยู่กระทรวงมหาดไทยทางทางเราย้ายมาอยู่กระทรวงมหาดไทยการดำเนินเรากับองค์กรปกครองท้องถิ่นก็ใกล้มีความใกล้ชิดยิ่งขึ้นนะฮะทางด้านนโยบายการประสานงานการติดต่อสื่อสารนะฮะไม่ว่าจะเป็นระหว่างตัวบุคคลหรือในระดับองค์กรนะครับก็ทำให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งนะครับเราก็ยังมีความเชื่อมโยงรู้จัก หน่วยงานในสังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็เป็นข้อดีนะฮะทำให้การประสานงานหรือการนำข้อมูลหรือการแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อมาใช้สำหรับ องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยรวดเร็วยิ่งขึ้นนะฮะเพราะหนึ่งเราอยู่สังกัดเดิมเรารู้จักกันอยู่แล้วนะฮะรู้จักวิธีการช่องทางในการดำเนินงานกับอยู่สังกัดใหม่ก็สามารถที่จะดำเนินการให้รวดเร็วขึ้นเพราะว่าเป็นสังกัดเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นด้านนโยบายหรือการทำงานก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมก็คิดว่าพี่น้องประชาชนต้องได้ประโยชน์แน่นอนนะฮะในเรื่องคุณภาพน้ำที่ดีขึ้นนะครับทางองค์การน้ำเสียและกรมควบคุมมลพิษก็จะดำเนินการ แก้ไขปัญหาน้ำเสียในพื้นที่ต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ ยังไงก็ฝากขอความสนับสนุน จากพี่น้องประชาชนด้วยนะครับถ้าถ้าเกิด ได้ทราบว่าหรือเห็นเราองค์การน้ำเสียกับกรมควบคุมมลพิษอยู่ในพื้นที่ก็ขอการรับการสนับสนุนจากพี่น้องประชาชนด้วยครับผมครับ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีน้ำเสียที่ผลิตจากพี่น้องประชาชนเนี่ย ประมาณ สิบห้า ล้านคิวบิกเมตรต่อต่อวันนะครับ โดยประมาณแล้วก็อยู่ในระบบที่มีการระบบบำบัดน้ำเสียเนี่ยไม่เกิน สอง ล้านคิวต่อวันเพราะฉะนั้นก็ถือเป็นงานท้าทายที่เราจะต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหาน้ำเสียทั้ง สิบห้า ล้านคิวเนี่ยให้เป็นน้ำดีให้ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะฉะนั้นก็ในความร่วมมือเนี่ยยังมีอีกหลายเรื่องที่เราจะต้องร่วมมือกัน แล้วก็ไม่เพียงแต่เฉพาะ กรมควบคุมพิษแล้วก็ทางอจนเท่านั้นนะครับ เราก็จะร่วมมือกับภาคส่วนต่างๆ โดยเฉพาะท้องถิ่นเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุด เพราะว่าท้องถิ่นอยู่ใกล้กับปัญหามากที่สุด เพราะฉะนั้นตรงนี้เองจะเป็นการผนึกกำลังที่ขยายผลไปสู่ในระดับท้องถิ่นด้วย อยากจะบอกว่าถึงเวลาแล้วนะครับ ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำเสีย เพราะว่าทุกคนเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดที่ทำให้เกิดน้ำเสียนะครับ เราคงไม่อยากให้น้ำเสียเนี่ยไปก่อให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเรา เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา ทุกคนต้องมีส่วนในการรับผิดชอบในการแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนร่วมมือกันผมเชื่อว่า คุณภาพน้ำในเมืองไทยก็จะดีขึ้น
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง
Sport Hotline เบนซ์ พรามมัส ร่วมกับสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรี ไทย แอล พี จี เอ แถลงข่าวจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศล พรามัส โปรแอม Charity Invitation เชิญชวนลูกค้า Mercedes-Benz ร่วมออกรอบสุด Exclusive กับโปรสาวไทย แอล พี จี เอ Tour พร้อมลุ้นรางวัลใหญ่ Hole in One เป็นรถเบนซ์สุดหรูมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท หารายได้ทั้งหมดมอบสมทบทุนให้แก่คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล โดยเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ณ โชว์รูมรถยนต์ พรามัส ออโต้เฮาส์ ถนนเลียบด่วนรามอินทรา โดยได้รับเกียรติจากคุณณัฐวุฒิ ตั้งคารวะคุณ ประธาน และคุณจิรพล รุจิวิพัฒน์ กรรมการผู้จัดการ บริษัท พรามัส ออโต้เฮาส์ จำกัด พร้อมด้วยคุณกฤษดา ตันวิไล นายกสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรี เป็นประธานในงานแถลงข่าวดังกล่าว โดยมีสื่อมวลชนเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก โดยคุณณัฐวุฒิเผยถึงการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ว่า เรามุ่งมั่นที่จะมอบประสบการณ์ใหญ่เหนือระดับสำหรับลูกค้า ด้วยเอกสิทธิ์สุด Exclusive ต่างๆ อันหลากหลาย เพื่อรองรับความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้า รวมถึงการดำเนินจัดกิจกรรมเพื่อสาธารณกุศล อันเป็นการตอบแทนประโยชน์ให้กับสังคมไทย อีกทั้งครบรอบ สอง ปีในการเปิดโชว์รูม จึงร่วมมือกับทางสมาคมกีฬากอล์ฟอาชีพสตรี จัดการแข่งขันครั้งนี้ ด้วยการเชิญชวนลูกค้ารถยนต์ Mercedes-Benz ที่ชื่นชอบกีฬากอล์ฟ ได้ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับโปรกอล์ฟสาวระดับชั้นแนวหน้าจากสมาคมไทย แอล พี จี เอ และทางด้านนายกฤษดา นายกสวิงอาชีพสตรีเผยว่า สมาคมยินดีที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมครั้งนี้ ด้วยการนำโปรกอล์ฟสาวชื่อดัง ร่วมทีมการแข่งขันกับลูกค้ารถยนต์ Mercedes-Benz ในแบบ Exclusive จำนวนหนึ่งท่านต่อทีม โดยมีผู้เข้าร่วมการแข่งขันในแต่ละวันเพียง ยี่สิบสี่ ท่านเท่านั้น ทั้งนี้เพื่อร่วมเรียนรู้เทคนิคและแลกเปลี่ยนสุดยอดประสบการณ์โดยตรงจากนักกอล์ฟระดับอาชีพ อันก่อให้เกิดการพัฒนาฝีมือและสั่งสมประสบการณ์ในการเล่นกอล์ฟ ทั้งส่งผลให้กีฬากอล์ฟได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นในอนาคต การแข่งขันจะจัดขึ้นในวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนาม Riverdale Golf Club ค่ะ สำหรับรายได้จากการสมัครร่วมแข่งขันทั้งหมด จะนำมาสมทบทุนและมอบให้แก่คณะแพทยศาสตร์ ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล โดยไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ทั้งนี้เพื่อจัดหาเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่จำเป็น และเพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ ให้ได้รับโอกาสในการรักษา และกลับมามีสุขภาพแข็งแรง เพื่อเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.จัดกิจกรรม Lucky Travel Box กล่องสุ่มท่องเที่ยวกล่องแรกของประเทศไทย เพื่อกระตุ้นตลาดท่องเที่ยวไทยให้กลับมาคึกคัก รับโอกาสเปิดประเทศ และเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกล่าวว่าโครงการนี้ ททท.จับมือกับ Buzzy Bees จัดทำ voucher สำหรับการท่องเที่ยวในราคาพิเศษ ที่ผู้สนใจสามารถซื้อหรือแลกจากคะแนนสะสมผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ โครงการ Lucky Travel Box แบ่งออกเป็น ห้า หมวดหรือ ห้า กล่องได้แก่ หนึ่ง กล่อง Gastronomy สอง กล่อง Romance สาม กล่อง Workation สี่ กล่อง Family ห้า กล่อง Luxury ทั้งนี้ Lucky Travel Box กล่องสุ่มท่องเที่ยวจะเปิดให้ซื้อและกดแลกคะแนนได้ ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดได้ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือโทร หนึ่งหกเจ็ดสอง ค่ะ
HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง